เพลงนี้เปลี่ยนเพลง
เอาลงตูป่ะ
ตุ๊กหน่อยตุ๊ก
ไม่ลงตู้อ่ะ
ที่เหมือนผมซื้อคาดไว้แต่ว่าลายชิ้น โอ๊ย มือไหนค่ะมันแข็งโอ๊ะ
ครับ โทษ
อยู่ด้านที่เล็ก โอ๊ะ
เฮ้ย
โอ๊ะ
ทำไมเดินอย่างนั้นน่ะโอ้โหเดินซ้ายกันก็บามือดิ
ซากุระซากุระ โอ้ใช่หรอก
เอาเฮ้ยทำไมมึงไม่เข้ามึงไม่พูดกับหนูวะ
ไม่ถึงพี่เลย นี่ค่ะ ตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่นนะจ๊ะ โอ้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  งานมินิมอลต้องมา ตัวนี้ข้างในจะเป็นป้ายแท็กญี่ปุ่นนะคะพี่เดี๋ยวจะกลับข้างในมาให้ดู ข้างในก็จะเป็นป้ายญี่ปุ่นแบบนี้นะ เป็นป้ายญี่ปุ่นอย่างนี้นะคะ ลูกค้า เป็นกระสอบงานญี่ปุ่นนะคะผ้าสวยสะอาดมากป้ายนี้ ไหมพรมแบบแนวๆเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสไตล์มินิมอลมินิมอลนะคะ ลูกค้าค่ะ ข้างในจะเป็นป้ายญี่ปุ่นทั้งหมดเพราะเป็นกระสอบนำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะ กระสอบญี่ปุ่นนะคะ ตัวนี้ซื้อ2ลด500เหมือนเดิมลูกรีวิวส่งฟรีนะคะ ตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่นแท้ๆ แท้ๆนี่มินิมอลต้องมา หลายสีหลายลายนะคะชายใส่ได้หญิงใส่ได้ ตัวนี้น่ารักมากๆนี่หนูพยายามจะปิ้นให้พี่ๆดูนะว่าเนี่ยมันเป็นแท็กญี่ปุ่นหมดเลย
ชายใส่ได้หญิงใส่ดี
ปลายหอยจ้า ราคาก็มาจ้ากี่เยนจ้ะเนี่ย300 เยน
อยากเล็กมาแล้ว
ไปเลยไป
เล็กไปชม
ภาษาอังกฤษ
จะปิ้นแท็กให้ลูกค้าดูข้างใน พยายามจะหยิบให้ทุกตัว เนี่ย
แจกของส่งฟรีดีลเด็ดเริ่มต้น0บาทและคอนเทนต์ดีๆทุกวัน
ญี่ปุ่นเห็นไหม เห็นไหมคะว่าเป็นป้ายญี่ปุ่นนะคะ ตัวนี้ป้าย ญี่ปุ่น
Shopee Live Mega Festival 29 กันยายนนี้ถึง
นี่นะ
10 ตุลาคม
สวยมาก
ไปหางานไหมพรมสเวตเตอร์นะคะ สเวตเตอร์ไหมพรมนะคะ ตัวนี้งานญี่ปุ่นน่ารักมาก น่ารักมากเห็นไหม เป็นป้ายญี่ปุ่นอย่างนี้นะคะ ของญี่ปุ่นแท้ๆแม้ไม่ทาอะไรเลย ของญี่ปุ่นนะคะ ลูกค้า ปิ้นป้ายให้ดูได้เลยนะคะ หยิบทุกตัวป้ายญี่ปุ่นข้างในทุกตัว แล้วผ้าเขาสะอาดด้วย
You want for me 5 bell, 10 bell.
ใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงนะคะ มีลักษณะแบบของหญิงของชายอะไรอย่างเงี้ยมีหมด อย่างเงี้ยผู้ชายใส่ได้
อย่างนี้ผู้ชายก็ใส่ได้
หญิงใส่ได้ผู้ชายใส่ดีใส่ทั้งผัวทั้งเมียยิ่งดีเข้าไปใหญ่
ใส่คู่ เดี๋ยวทำเป็นเน็ตไอดอลก่อน เอามือลอง
นี่มาแล้วมา
เน็ตไอดอลเอามือลอง
อะไรนะ
Uniqlo
ยูนิโคล
แบรนด์ Uniqlo เยอะค่ะ กระสอบการญี่ปุ่นป้ายนี้จะพวก Uniqlo กับกูเยอะนะคะ Uniqlo กับกูเยอะ แบรนด์กูนะ
แบรนด์กูนะคะไม่ใช่กูนะกรู
แบรนด์กรูนะคะ เดี๋ยวจะปิ้นป้ายให้ดู พยายามจะหยิบแล้วแบบปิ้นป้ายให้ดูนะว่าเป็นภาษาญี่ปุ่นจริง ๆ อย่างเงี้ย เพื่อความมั่นใจ
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
3,000เองค่ะ ซื้อ2ลด500มีขอบด้วยน่ารัก
3,000
3,000 บาทนะครับซื้อ2 โล500นะครับผม
มาก นี่ ปิ้นให้ดู เห็นไหมป้ายญี่ปุ่น ของญี่ปุ่นแท้ๆนะคะสเวตเตอร์ไหมพรม
โอ๊ะโอ๊ะ หนักนะ คือไม่ต้องแถมนะ มาออกไปก่อน พี่ปาแกะ โอ้ใช้สุดตาดี โอ้เหมือนของน้ำชาที่เกี่ยวเอออะไรไปวะ
เข้ากระสอบชุดนอนใช่ไหม ชุดนอนรอยัล
แล้วไปพานอากงอีกนะ
ตัวนี้น่ารักมาก ใช่
โอ้จะมาให้กินน้ำชาอีก
เป็นป้ายญี่ปุ่นทั้งนั้นเลยนะคะ ข้างในจะเป็นไทยญี่ปุ่น
นี่นะ
นี
ของญี่ปุ่นแท้ๆนะ
่
พี่การกมลพี่การกมลใช่ไหมคะ ได้เลยค่ะ
ญี่ปุ่นนะครับ
3,000เอง
พี่ไปลุ้นแบรนด์ได้เลยกูกับ Uniqlo เขาจะเยอะป้ายเนี้ย อย่างคาร์ดิแกนอย่างเงี้ยค่ะก็ป้ายเดียวกันเนาะแบรนด์เยอะ
นี่น่ารักน่ารัก
หนูพยายามจะหยิบแล้วปิ้นข้างในให้พี่ดูป้าย ว่ามันมีป้ายเป็น tag ญี่ปุ่นทุกตัว ให้รู้ว่าเป็นกระสอบญี่ปุ่นจริงๆไหมพรมธรรมดาหรือไหมพรมขนมิงไหมพรมธรรมดาค่ะพี่ ไม่ใช่ขนมุ้งมิ้งนะไหมพรมปกติเป็นไหมพรมสเวตเตอร์ปกติค่ะ
เนื้อสเวตเตอร์
เป็นไหมพรมสเวตเตอร์ปกติเห็นไหมแบบนี้นะคะเป็นป้าย tag ญี่ปุ่นอย่างนี้นะคะข้างในเพราะว่ามันเป็นกระสอบญี่ปุ่นจริงๆคือไอ้ส่วนผสมของเนื้อผ้าแต่ละตัวก็ไม่เหมือนกันแต่ว่าคือหนูจะให้ดูว่ามันเป็นป้ายหรือเป็นภาษาญี่ปุ่นแบบนี้ ป้ายกูหายแล้ว
ซากุโระซากุระนี่อยู่เนี่ยหลังอีพา โอ้แบบเนี้ยโอ้ยเนี่ยใส่แล้วดีมากเลยอ่ะ
มีขนมุงมิงด้วย ลูกค้าอยากได้ขนมุงมิงหรือเปล่าคะเดี๋ยวก็มาขนมุงมิงอ่ะ
นี่โอ้โหน่ารักมากเลยเนี่ย
เนี่ยป้ายญี่ปุ่น
ใส่แล้วนุ่มนิ่ม
มีขนมุงมิงก็มา
ดูไป
เนี่ยป้ายญี่ปุ่นแบบนี้นะคะเอามา ใครรับอีกมีอีกนะ วันนี้ส่งฟรีให้นะคะลูกค้าโอนวันนี้ส่งฟรีให้ทุกคนนะคะเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งให้สวยมากผ้าสะอาดด้วยขอบคุณค่ะ